ใส่หมวกตีหัวทายถูกมานั่ง เริ่ม ปาร์ค
ผิด
ไม่ใช่
พีม
ไม่ให้
พี่ปาร์ค
ไอ้สัสได้ทำไมอย่างนี้รู้ไอ้เหี้ย ลีลาเหี้ยอะไรนะไอ้มาร์ค ไม่ใช่ ไอ้บอส
เฮ้ย
ไม่ใช่เหรอเฮ้ยเฮ้ยกูอยากตีมึงมานานแล้ว
ไอ้อิม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้มาร์ค
ยังแม่นด้วยอย่าเพิ่งใส่ก่อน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 
โอ้ย ไอ้ยิมเอาพี่บอสเหรอ อิม
ไม่ใช่
เดี๋ยวกูหาอุปกรณ์เพิ่มก่อน
โอ้โหโคตรเหี้ยเลย
กอง
บอส
นี่อ่ะอะไรหนึ่งนะ
อันฟักเอกไอ้เหี้ย
ตี
นี่ปั๊บให้
เฮ้ย
ไอสัตว์มีรองเท้าอยู่ด้วยปะเนี่ย
บอส
บอสมันมีรองเท้า
หัวในของสูงมึงเอาของต่ำไป
ปาร์ค
ยัง
ใช่
มันรู้ไม่เอามันสับ
สับคนได้ ใคร
ปาร์ค
สับคนได้
โอ้โห
อิม
เฮ้ย
ไอ้บอส
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไอ้มึงกินแล้วใช่ไหม
มึงติดใจไอ้เหี้ยมึงติดใจอ่ะ
มึงสามรอบเลยเหรอโอ้ยเด็กเหี้ย
อิม
เก่งด้วย
เป็นไงเป็นไง
เก่งด้วย
ทีนี้เก่งด้วยไอ้ผู้หญิงเกรงใจหน่อยไหม
เออต้องเกรงใจเกรงใจไม่เกรงใจหน่อย
หรือว่า เฮ้ยความเท่าเทียมทางเพศ
ไอ้บอส
มึงเก็บกดเพื่อน มึงเก็บกดอ่ะ
ไอ้ปาร์คไง ขามึงยื่นขนาดนั้นไอ้เหี้ย
เออว่ะ
ขามึงยื่นเข้าปลายคางกูอะ
กูก็ท่าใหญ่เลยไกลกว่าโอ้ยใหญ่ ยังไม่ใส่เลย โอ้ยโอ้โห กูอะไรกูกูอะไรกู กูอะไรกูไม่ได้พี่ไปทำอะไรน้อง น้องพี่ไปทำอะไรมึง
กูไม่ว่าอะไรเนี่ย อิม ยังไม่ใช่เหรอ พี่บอส
เอ้ย
เฮ้ยแม่งเว้ยผีเว้ย
ไอ้ปาร์ค
ไม่ใช่
ไอ้ปาร์ค
สิ่งนี้รู้ดีไอ้สัตว์สิ่งนี้รู้ดีเชียร์
มาเรียบร้อย
ไม่
กูว่าแล้ว
โอ้ย ไอ้บอลเหี้ยกูมานี่เลยมานี่เลยมาเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย เดี๋ยวกัน
เฮ้ยมึงแค่อะไรกูวะ
ไอ้ปาร์ค
โอ้ยชัดขนาดนี้
แม่แม่งตึ๊บขนาดนั้น
เฮ้ยกูนั่งปล่อยจังวะอย่าพึ่ง ไอ้มาร์ค มึงไม่เปลี่ยนของพี่
พี่บอส
เฮ้ย
เฮ้ย
ทีนี้ไทยไม่ไว้
โอ้โหทำไมมึงเสียงดังแต่ว่าไอ้เหี้ยแค่นี้เดียวเองอะ
มาร์คอยากแก้แค้นไหม
โอ้โห โอ้
ขอโทษพี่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 ขอโทษ
โหเย็นแม่โอ้โห
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ไอ้ปาร์ค
ไม่ใช่ อุ้ย
ไอ้ปาร์ค
ไม่ใช่ บอสกูอยู่นี่กูอยู่นี่
อะ
กูอยู่นี่ กูยังไม่ได้ตีมันเลย มึงอะไรกูเนี่ย
เฮ้ยไอ้ปาร์ค
กูอยู่นี่ กูอยู่หลังกล้องไอ้เหี้ย
จึงมาเป็นไว้บอกไว้ บ้าเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงไม่ค่อยได้นั่งเลยอ่ะ
ลองหน่อยลองหน่อยวะ
มึงไม่ค่อยได้นั่งเลยอ่ะมีตัวรออยู่
เฮ้ยใส่ผิดด้าน
เฮ้ยตลกด้วยตลกซะด้วย
โอ๊ยเดี๋ยวมา
ใส่ผิดอ้าว
ไอ้ยี่รู้ได้ไงวะ
เนี่ยมึงไปอย่างเงี้ยโอ้ไม่หนุกเลย
โคตรง่ายเลยพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่บอส
โอ้โห
โอ้ไม่เฮ้ยมาเก่งซะละไอ้เหี้ยไปเก่งก็ไม่สนุกเลยอ่ะ
เก่งหายไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย บอส เรื่องในครอบครัวอันนี้เรื่องในครอบครัวไม่รู้แล้วเพราะว่าอันเนี้ยมีเหตุผลส่วนตัวเนี่ยมึงทายไหมยังจะทายไหม
ใคร
ใครขัด พอแล้ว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  โอ้โอ้โอ้